สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเปิ้ลในช่อง Teach Style Me ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะสอนวิธีการลบข้อความใน Message แบบถาวรนะคะ จะทำยังไงนะคะ จะง่ายขนาดไหน มาเรียนรู้กับเปิ้ลกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะ เปิดหน้าจอมือถือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ให้เรากดไปที่ Messenger ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ทำตามที่เปิ้ลบอกทุกขั้นตอนเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรากดส่งให้เพื่อนก็ได้ค่ะ อ่า เราอาจจะพิมพ์ว่าสบายดีไหม ติ๊ก เนี่ยค่ะ ส่งไปแล้ว แต่ถ้าเราต้องการที่จะลบข้อความนะคะ ให้กดค้างค่ะ แต่มันจะขึ้นว่าเพิ่มเติม แล้วก็ให้กดคำว่าลบค่ะ มันจะให้มี มันจะมีสองตัวเลือกนะคะ มันจะขึ้นว่ายกเลิกการส่งกับลบออกจากแชทของคุณ ถ้าเรากดยกเลิกการส่ง มันจะลบทั้งฝั่งของเรา แล้วก็ฝั่งของเขาค่ะ แต่ถ้าลบออกจากแชทของคุณ ก็คือจะลบแค่อยู่ในแชทของเปิ้ลนะคะ แต่ถ้าเรากดยกเลิกการส่งก็คือจะทั้งของเรา แล้วก็ของเขานะคะ ให้กดอันแรกเลยค่ะ กดตึ๊กนะคะ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้ยกเลิกการส่งข้อความแล้วค่ะ นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองไปทำดูนะคะ เป็นการยกเลิกข้อความใน Messenger ค่ะ หรือว่าเราต้องการลบอีกนะคะ เปิ้ลก็สามารถอ่าลบตรงสติกเกอร์นี้ก็ได้ค่ะ เปิ้ลก็จะกดค้างค่ะ แล้วก็เพิ่มเติม แล้วก็กดคำว่าลบ และเลือกคำว่ายกเลิกการส่งค่ะ ตึ๊ก นะคะ มันก็จะขึ้นว่าคุณยกเลิกการส่งข้อความเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ลองให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปลองทำตามที่เปิ้ลบอกเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆพี่ๆ ถ้าใครนะคะที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากให้เปิ้ลสอนเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลทำคลิปสอนให้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย